อันนี้การนั่ง ที่จะต้องพยายามพิจารณา ให้มารู้ความจริง ขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ไอ้จิตเนี่ยนะ มันจะได้ ไม่ไปไหน เพราะว่าตั้งแต่เช้าก็ ก็จะต้องมีสติติดต่อมา การมีสติติดต่อรู้จิตอยู่เป็นประจำมันตัดเรื่องตัดราวอะไรให้น้อยไปสั้นไปที่สุด เพราะว่าการพิจารณาเนี่ย มันต้องมีประจำอยู่ รอบรู้จิตอยู่ ให้มันเป็นปกตินิสัยให้ได้ เพราะว่าตามธรรมดาเนี่ยมันจะปล่อยสติ และไอ้จิตนี่ก็เท่าคิดนึกไปจำไป สารพัดอย่าง ทีนี้เมื่อมาอบรมอยู่ ซ้ำๆแล้วจิตเนี่ยมันจะได้อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วว่ามันเป็นปกติอยู่เป็นประจำจะมีการเผลอเพลินบ้างก็ชั่วระยะสั้นๆอย่างนี้มันต้องฝึกเรื่อย อย่าให้มันไปเอาเรื่องอะไรต่ออะไรมาจำมาคิดอะไรให้มันฟุ้งซ่านไปก็แล้วกัน แล้วจิตนี้มันก็จะไม่วุ่นวายมันจะว่าง เหมือนกับไอ้ที่หยุดพักนั่นน่ะ หยุดพักนะอย่าให้มันเที่ยว ตรงเที่ยวคิดเที่ยว นึกอะไรไปคอยคอยรู้คอยปล่อยคอยวางกันอยู่แล้ว แล้วไอ้จิตนี้มันก็จะได้มีความสงบได้ แล้วไอ้เรื่องราวอะไรต่ออะไรเนี่ย มันจะได้ดับสลายไปแล้วก็ปล่อยวางไป ไม่ต้องไปตามยึดถือมันขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่าไอ้สิ่งที่ร่วงแล้วมันก็แล้วไปแล้วมันก็ดับไปแล้ว แล้วก็เลิกกันอยู่กันเท่านั้น ถ้าปล่อยวางได้อยู่เป็นประจำแล้วเฉพาะหน้าเฉพาะปัจจุบัน ไม่มีอะไรมากเลย แล้วจิตนี่ก็สงบเองว่างเองก็ได้ โดยไม่ต้องบังคับ ทีนี้ว่าไอ้ ความโง่เขลางมงายที่มีอยู่ในสันดาน มันไม่รู้เท่าอารมณ์เฉพาะหน้าเท่านั้น มันก็ไปยึดถืออะไรต่ออะไรเข้ามาพัวพันให้จิตเนี่ย ไม่สงบไม่ว่างเท่านั้นเอง ถ้าไม่มีความสำคัญอยู่ที่ว่าการยืนหลักของสติให้ติดต่อได้ จะต้องพยายามอย่างยิ่งเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ของที่จะฝึกได้ง่ายๆประเดี๋ยวอยู่ประเดี๋ยวไปอะไรอย่างเนี้ย มันก็ รู้ได้จากตนเองแล้วนะ ว่าไอ้การมีสติอยู่เนี่ยมันทำให้จิต ไม่วุ่นวายไม่เร่าร้อนไม่สงบ แต่เท่าขนาดไหนที่เผลอไปเพลินไปยึดถืออะไรขึ้นมา มันเป็นการชักยายพันตัวเองให้มันวุ่นขึ้นมาแล้วก็นั่นแหละ มันก็รู้แล้วทุกข์เดือดร้อนใจขึ้นมาแล้ว มันซ้ำๆซากๆอยู่กับอย่างนี้นะ จะไม่ต้องไปเอาอะไรมากหรอกหยุด หยุดนิ่งดูเข้าไปรู้เข้าไปที่จิตเนี่ยเกิดอะไร ก็รู้ถึงความดับ ตั้งจิตให้ ให้ตรงเท่านั้น แล้วก็ตั้งใจให้มันให้มันมั่น อย่าให้มันเท่าเผลอเท่าเพลินไป และไอ้การซ้ำๆอยู่กับการตั้งใจ เนี่ยมันก็เป็นการฝึกให้มีสติสัมปชัญญะนั่นเอง ทีนี้ว่าไอ้ความตั้งใจอยู่ในอารมณ์ที่เฉพาะหน้า รู้เกิดจากปัจจุบันอย่าง แล้วก็มีการมองจิต เข้าไป ให้มันรู้ลักษณะของจิตที่มีความสงบอยู่ภายในอย่างไร อย่างนี้มันก็ต้องฝึกนะมันไม่ใช่ของที่จะมองเข้าข้างในได้ง่ายๆนะหรอก ต้องฝึกแล้วฝึกอีกรู้แล้วรู้อีกเนี่ย แต่เผลอเพลินเนี่ยมันเป็นของประจำสันดาน ที่ประเภทโมหะคือความหลงไม่รู้อะไรเป็นอะไร แต่เนี่ยให้วันเวลาของชีวิต ที่มัน หลงมันอยู่อย่างนี้ตลอดมาแล้วนะ แต่ทีนี้จะมารู้นะให้มันรู้ซ้ำๆอย่าอย่าอย่าไปย้ายเอาเอาอย่างอื่นนะ ถ้าว่ามันมีความรู้อยู่ประจำสงบรู้อยู่ประจำแล้ว แล้วมันก็เป็นเครื่องทำลายไอ้โมหะ คือว่าไอ้ที่มันจะเผลอไปเพลินไป เที่ยวจำเที่ยวคิดเที่ยวยึดถืออะไรต่ออะไร มันจะหยุดหยุดลงหยุดทันที หรือว่าไอ้เรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นมา ทำตามกระแสก็คือว่า ไอ้ความจำนั่นเอง จำไอ้ของล่วงแล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จำเอามาเอามาปรุงเอามาคิด แล้วมันหนักไปทั้งความจำ เพราะงั้นไอ้ความจำนี่เองที่เป็นการก่อเรื่อง ให้คิด แล้วทีนี้ถ้าว่าคิดมากๆเข้ามันก็ฟุ้งซ่านใหญ่แล้วไอ้คิดนี่ก็เลย วุ่นนะ แล้วก็สังเกตดูความจำให้ดีนะ ว่าไม่ว่าจำเรื่องจำราวจำดีจำชั่วอะไรมันจำแล้วมันก็ดับ ดูความดับของความจำให้รู้ว่าแล้วก็มันก็หยุดคิดไปเอง แล้วถ้าว่าไม่ได้ดับไม่ความจำนี่นะมันก็คิดไปคิดตามความจำ ทีนี้ต้องเป็นข้อสังเกตของตัวเองเอาไว้ แต่มันจำผิดคิดผิดเห็นผิดขึ้นมาอย่างขนาดไหน แล้วก็กลับให้มันจำถูกที่ถูกเห็นเห็นถูกขึ้นมาแล้ว เพราะว่าจะไปห้ามไม่ให้มันจำไม่ให้มันคิดอะไรเนี่ยมันก็ห้ามไม่ได้ แต่ว่าให้มันจำถูกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ แล้วก็คิดก็คิดให้มันถูกนะมันคิดแต่ว่าจะให้เที่ยงถูกตัวตนอะไรเนี่ย แล้วก็คิดไปว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน แล้วมันก็เห็นถูกเอง เพราะว่ามันจำถูกคิดถูกแล้วมันก็ต้องเห็นถูกเอง มันเห็นถูกเนี่ยมันถึงจะทำลายความหลงได้ แต่ว่าว่าไอ้หลงผิดเนี่ยมันก็เป็นเครื่องปิดบังอยู่อยู่ภายใน จิตสันดานทางนั้นเอง เพราะว่ามันก็เป็นของละเอียด แล้วไอ้ความรู้สึกอะไรที่มันทางอายตนะภาษาเนี่ยมันคอย มันคอยก่อเกิดแล้วมันก็คอยยึดถืออะไรอยู่เนี่ย ดีชั่วอะไรสารพัดอย่าง แล้วเนี่ยมันเพลินไปเผลอไปเอาอะไรต่ออะไรขึ้นมา ปรุงมาคิดเนี่ย แล้วไม่รู้จักหยุดนะ แล้วเนี่ยสติปัญญาไม่เกิดมันเกิดที่กิเลส ทีนี้หยุดเพราะงั้นไอ้การนั่งภาวนาเนี่ย ในระยะอย่างน้อยนะชั่วโมงนึง แล้วก็เป็นการดีฝึกไป แต่ว่าจะไปนั่งเอาเพียงสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วครึ่งชั่วโมง มันไม่รู้อะไรหรอกมันนั่งตามภาษาเด็กๆเล่นนะ เขานั่งกันในแบบนั้นนะ อย่างน้อยเนี่ยต้องชั่วโมงนึงนะ อย่าไปนั่งทำเล่นๆอยู่อย่างนั้นเลย ไอ้นั่นเขาเขาหัดกันเล่นๆแล้ว ไอ้จริงๆเนี่ยอย่างน้อยชั่วโมงแล้วจะนั่งนานก็ได้ก็ดูไป ถ้าว่ามันละตัณหาได้คือว่า ไอ้เวทนาที่มันเป็นทุกข์ก็ได้ เป็นสุขก็ได้ จะต้องรู้นะว่าเวทนาทั้งสุขทั้งทุกข์นี่ไม่เที่ยง จะต้องตามดูตามรู้ให้มันเห็น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไอ้ตัณหาเนี่ยมันก็จะมา กระซิบให้เปลี่ยน ยาความสุขเพราะว่ามีปะทุกข์และยาความสุข ถ้ามีสุขแล้วก็เพลินเพลินไปจะพออกพอใจไปทีเดียว เนี่ยไอ้โสมนัสโทมนัสตามหลัก ท่านก็กล่าวไว้ ว่าให้ถอนไอ้ไอ้โทมนัสโทมนัสเนี่ยดีใจเสียใจ เนี่ยของคู่คู่นี้เป็นการยืนยันอยู่แล้ว แล้วก็มันก็เทียบกันได้กับไอ้คู่อย่างอื่นก็ต่อไปอีก แล้วก็ต้องรู้นะว่าไอ้จิตที่มันเป็นกลางวางเฉยอยู่นี่ อย่าเผลอเพลินไปไม่ได้ ต้องรู้อยู่สงบอยู่พิจารณาอยู่ ยืนหลักสติความรู้ให้ มั่นคงเอาไว้ แม้จะกระทั่งจะถอนหายใจ ก็หยุดก็ไม่ให้พลาดนะที่ว่า ร่างกายจงดำรงสติมั่น ต้องให้มันมั่นแต่แรกเรื่อยไปทีเดียว แล้วนั่นแหละชั่วโมงนะมันจะได้ละนิวรณ์ได้ แต่ทำไมทำอย่างนี้นะ ไปทำหลักๆหลวมๆเพ้อเพ้อเพลินอะไรเนี่ยมันก็ง่วงไม่ง่วงก็ฟุ้งซ่านอะไร มันก็เป็นเป็นเรื่องของตัวเองที่ฝึกแล้วไม่ได้รู้วิธีการที่จะทำอย่างไร มันถึงจะป้องกันไม่ให้จิตตกไป เป็นฝ่ายนิวรณ์พอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสผิวกาย เป็นกามฉันทานิวรณ์นี้ และไอ้ความพยาบาทก็คือว่า มันหงุดหงิดขึ้นมา มันไม่ชอบอะไรสักอย่างก็ตามก็จะเป็นพยาบาทอะไรขึ้นมา แต่ทีนี้ไอ้ความง่วงง่วงเหงาหานอนเนี่ย มันก็ต้องมีเพราะว่ามันประเภทโมหะ ไอ้ ไอ้ถีนมิทธะเนี่ยนะ กับอุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หรือความเคลือบแคลงสงสัยนี่เป็นสามข้อเนี่ยเป็นลักษณะของโมหะ และข้อแรกมันเป็น กามฉันทะความพอใจ และพยาบาทเนี่ยก็คือความ ไม่ชอบเป็นโทสะอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็อยู่ในเรื่องของราคะโทสะโมหะ อยู่ในเรื่องที่สามกองที่เป็นกองใหญ่ แล้วก็ย่อยออกมาเป็นนิวรณ์ห้าเป็นอุปกิเลสสิบหกอะไรเนี่ย แต่ว่าอุปกิเลสสิบหกข้อเนี่ย มันจะต้องตรวจสอบให้ให้ดี เพราะว่ามันมีประจำสันดาน แต่ว่ามันไม่ได้เกิดทีเดียวหมดหรอก มันก็เกิดการกระทบอะไรขึ้นมาจะเกิดกิเลสประเภทไหน ก็จะต้องรู้แล้วนะ ว่าไอ้นี่ มันมันไฟมันไฟไปแล้วกัน มันไฟมันเกิดขึ้นมากิเลสมันเกิด ตอนนี้ไอ้ไฟคือราคะโทสะเนี่ย ก็ยังรู้ง่าย ว่ามันเป็นไฟ หรือว่าไอ้ราคะไอ้ความรักใคร่กำหนัดยินดีเนี่ย มันก็ยังไม่ร้อนมันยังไม่ร้อนร้อนเหมือนยังไงโทสะ แต่ว่าโทสะเราก็รู้ง่ายเด็กๆก็รู้ว่าเกิดความโกรธแล้วมันร้อน ทีนี้ไอ้ไอ้ราคะมันไม่ร้อน มันไม่ร้อนเหมือนอย่างไอ้โทสะ แต่ว่ามันร้อนใจเหมือนกัน เพราะว่าไปกำหนัดยินดีพอใจอะไรนี่ไอ้ใจเนี่ย ต้องรู้นะว่าถ้าไม่มีไอ้ราคะเกิดขึ้นแล้วใจนี่มันสงบ มันเป็นความ เป็นกลางปกติไปละ แต่ถ้าว่าไอ้ราคะไอ้ความรักใคร่พัวพันอะไรเกิดขึ้นแล้วไอ้จิตนี่ก็ไม่สงบ แล้วมันก็เป็นราเป็น ความเร่าร้อนเป็นความเศร้า แต่ว่ามันไม่ได้เศร้าหมองรุนแรงเหมือนโทสะ แต่ว่ามันซ่อนพิษเอาไว้ในความรักใคร่พัวพัน แล้วทีนี้ไอ้โมหะมันก็ยิ่งละเอียดเข้าไปอีก มันไม่ได้แสดงให้เห็นลงมาชัดๆว่า มันเป็นความรักใคร่พอใจหรือความโกรธเคืองความไม่ชอบใจนี่ ไอ้ลักษณะของโมหะนี่มันคือไฟขุมขอน แต่ว่ามันมันนิ่งๆเฉยๆของมันอย่างนั้นแหละ แต่ว่าถ้าว่ามัน มันเฉย ชนิดที่เป็นเรียกว่าโมหะนะไอ้โมหะนี่ก็คือว่ากามฉันทะใช่ ทีนมิทะ มันมันไม่เฉยอยู่กับป่ามันง่วงง่วงนอน ไอ้ไอ้ไอ้ง่วงนอนนี่ถ้าเกิดขึ้นมาขนาดไหนอะสติปัญญาไม่เกิดเลย มันปิดพังมืดมิดไปทีเดียว แล้วทีนี้ไอ้ฟุ้งซ่านมันคิดใหญ่เทียว ไปเป็นกระแสไปทีเดียวหมดดับเรื่องนี้ไปเกิดเรื่องโน้นแล้วก็ต่อเรื่อยไป แล้วไอ้ฟุ้งซ่านรำคาญใจไปต่างๆนี่ถ้าปล่อยให้นิวรณ์ประเภทนี้มันเข้ามาปรุงจิตอยู่มากๆแล้วนะ เนี่ย นอนก็ไม่ได้ แต่ทำอะไรก็ไม่ได้มันก็ทุรนทุรายไปนะ เนี่ยถ้าไม่รู้แล้วนะ มันก็ไปเลี้ยงเลี้ยงให้งูพิษเนี่ยไว้ แล้วถ้ารู้แล้วมันจะน่ากลัวมันมันจะต้องฝึกในเรื่องจิตภาวนานี้ให้มากๆเพราะว่ามันต้องป้องกันไอ้นิวรณ์ห้านี่ทั้งนั้นเลย ถ้าไม่ทำแล้วมันไม่รู้ลึกซึ้งไอ้คนละ ดีจะพูดธรรมะสูงๆแล้วไอ้จิตใจก็ไม่สงบแล้วเอาจะพูดเอาจะรู้ เอาจะจำได้เท่านั้น และไอ้จะมาอดทนต่อไอ้เวทนาที่จะละตัณหาเท่านี้ชั่วโมงเดียวเท่านี้มันก็แย่แล้ว ไอ้พูดแล้วมันพูดคล่องๆไอ้ปล่อยวาง แต่นี้เอาจริงๆกำหนดรู้จริงๆในลักษณะที่ ทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้วจะต้องอดทน รักษาจิตให้เป็นปกติไว้ และไอ้ตัณหามันจะมาเร่งให้เปลี่ยนก็อย่าเปลี่ยน พิจารณาปล่อยวางเพราะว่าไอ้เวทนาทางกายเนี่ย มันก็เป็นของธรรมดา ตอนนี้ไอ้เวทนาทางจิต อีกอย่าง ที่ว่ามันเกิดทุกข์ขึ้นมาทางจิตที่มันมีความยึดถืออะไรขึ้นมาเนี่ย และทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันตัวร้าย มันร้ายยิ่งกว่าไอ้ทุกขเวทนาทางกายที่มันเจ็บที่นั่นปวดที่นี่มันยังห่างทีนี้ไอ้ทุกข์ไอ้ไอ้ไอ้เวทนาทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาในใจไอ้ที่เป็นกิเลสนั่นนะ มันมาจี้ สีเข้าที่จิตที่เดือดร้อนร้อน แล้วเนี่ยต้องรู้จักพิจารณาปล่อยวางดับมันอดทนต่อสู้ถึงจะได้ ถ้าไปตามใจมันแล้วมันก็เคยตัวอยากจะสบายสบายอะไรก็สบายทั้งนั้นจะนั่งก็หาสบายจะนอนก็หาสบาย แล้วเนี่ยมันสบายตามแบบของเป็นธาตุตัณหาทั้งนั้นนะ เพราะงั้นมันต้องทวนทวนกระแสซะมาก ตามใจให้ตัณหามามากแล้วมันให้เปลี่ยนเอาอะไรก็อย่าเอาเอาสุขก็อย่าเอา แล้วมันก็ไม่ได้มันก็กลับเป็นทุกข์มันก็เปลี่ยนเอาอีกมันก็ต้องตามซักซ่าอยู่เนี่ย เพราะงั้นเรื่องการปฏิบัติธรรมะหรือศึกษาธรรมะไม่ใช่เรื่องนอกตัว ไม่ใช่เอาเรื่องอะไรมามาพูดมาเพ้อมาคิดมาเพลินอะไรไม่ได้ ต้องรู้เอาในนี้ในกายในใจนี่ ตรวจดูเชื้อโรคตายที่มันมีเกิดขึ้นอย่างไร ทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะ จะนั่ง ดูทุกข์นะอย่าหาความสุขนะ พอถ้ามันเพลินก็อย่าหาความสุขสงบแค่เพลินเพลินเนี่ยมันไม่พ้นทุกข์หรอก ทีนี้นั่งตั้งกายตรง ดำรงสติให้มั่นทีเดียวเอามั่นคงเลยตลอดชั่วโมงนี้ต้องเอาให้มั่น ก็ กำหนดทีนี้ที่ว่า ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นนะ แล้วก็กำหนดลมลมเนี่ยลมหายใจเนี่ยนะขึ้นมาก่อนก็ได้ เพราะว่าไอ้ลมนี้เมื่อตั้งกายตรงดำรงสติมั่นแล้วไอ้ลมเนี่ยมันจะไม่ขัด มันจะโปร่งไปหายใจให้มันลึกๆลงไปถึงสะดือแล้วก็ถอนหายใจให้ยาวบ้างสั้นบ้างครับ แล้วไอ้จิตนี้มันจะสงบเป็นปกติแล้วก็กลับมากำหนดจิตที่เป็นปกติอยู่ ทุกลมหายใจเข้าออกเอาให้หลักอย่างนี้ให้มันได้ตลอดชั่วโมงให้ได้จะไม่ต้องรู้อะไรมาก รู้จะว่าจะอดทนต่อเวทนาหรือว่าจะอดทนที่จะพิจารณาละตัณหาเท่านั้น เอาละ พร้อมแล้วที่จะตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น เดี๋ยวนี้